สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปสปอยเครื่องเสียงบ้านๆในมื้อนี้ขอเสนอ ดอกลำโพง 12 นิ้ว รุ่นราคาประหยัด ราคาค่าตัวบ่เกิน 1,000 บาท เหมาะกับพี่น้องเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าเป็นจังใดนั่นไปติดตามกันในคลิปนี้กันเลยครับ สปอยเครื่องเสียงบ้านๆ มารู้จักกับรุ่นแรกกันเลยครับ ราคาคิดว่าน่าจะถูกที่สุดแล้ว กับดอกลำโพงในค่าย PRO PLUS รุ่น WF-612 เป็นดอกลำโพง 8 โอห์ม โครงเหล็ก สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 400 ถึง 800 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 97 เดซิเบล ความถี่ที่ตอบสนองจะอยู่ที่ 42 เฮิรตซ์ถึง 3,000 เฮิรตซ์ มีไว้ค่อยขนาด 2.5 นิ้ว ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 650 บาท ลดได้อีกขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านแล้วครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้ว รุ่นที่ 2 กันเลยครับ กับดอกลำโพง 12 นิ้ว ในค่าย KANE รุ่น KA-21 เป็นดอกลำโพง 8 โอห์ม โครงเหล็กเช่นกันครับ สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 400 ถึง 800 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 96 เดซิเบล บวกลบอีก 2 เดซิเบลครับ ความถี่ที่ตอบสนองจะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ถึง 4,000 เฮิรตซ์ มีไว้ค่อยขนาด 2.03 นิ้ว ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 690 บาท ลดได้อีกเช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านแล้วครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้ว รุ่นที่ 3 กัน กับดอกลำโพง 12 นิ้วในค่าย NPE รุ่น ML-1230 เป็นดอกลำโพง 8 โอห์ม โครงเหล็กเช่นกันครับ สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 300 ถึง 600 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 95 เดซิเบล บวกลบอีก 2 เดซิเบล ความถี่ที่ตอบสนองจะอยู่ที่ 45 เฮิรตซ์ถึง 3,500 เฮิรตซ์ มีไว้ค่อยขนาด 2.38 นิ้ว ซึ่งถ้าเบิ่งตามสเปคแล้วจะด้อยกว่า 2 รุ่นแรกนะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 750 บาท ลดได้อีกเช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านแล้วกันครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้วรุ่นที่ 4 กัน กับดอกลำโพง 12 นิ้วในค่าย NTS รุ่น 12DB60 เป็นดอกลำโพง 8 โอห์มโครงเหล็กเช่นกันครับ สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 300 ถึง 600 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 94 เดซิเบล บวกลบอีก 2 เดซิเบล ความถี่ที่ตอบสนองจะอยู่ที่ 45 เฮิรตซ์ถึง 3,500 เฮิรตซ์ มีไวคอยขนาด 2.38 นิ้ว ซึ่งเบิ่งตามสเปคอีกแล้วครับ จะด้อยกว่าทั้ง 3 รุ่นแรกนะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 750 บาท ลดได้อีกเช่นกัน ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้วรุ่นที่ 5 กัน กับดอกลำโพง 12 นิ้วในค่าย KANE รุ่นมรกตเวอร์ชัน2 ครับ เป็นดอกลำโพง 8 โอห์มโครงเหล็กเช่นกัน สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 200 ถึง 400 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 99.7 เดซิเบล ส่วนความถี่ที่ตอบสนองบ่ปรากฏข้อมูล มีไวคอยขนาด 2.5 นิ้ว ซึ่งถ้าเบิ่งตามสเปคแล้วจะเด่นกว่าทั้ง 4 รุ่นแรกที่กล่าวมานะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 750 บาทเต็ม บ่สามารถลดได้นะครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้วรุ่นที่ 6 กันอีกครับ กับดอกลำโพง 12 นิ้วในค่าย NPE รุ่น ML1275 เป็นดอกลำโพง 8 โอห์มโครงเหล็กอีกเช่นกันครับ สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 350 ถึง 700 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 97 เดซิเบล บวกลบอีก 2 เดซิเบล ส่วนความถี่ตอบสนองจะอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 3,500 เฮิรตซ์ มีไวคอยขนาด 2.97 นิ้ว ซึ่งถ้าเบิ่งตามสเปคที่กล่าวมาจะด้อยกว่า KANE รุ่นมรกตเวอร์ชัน2 นะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 890 บาท ลดได้อีกเช่นกัน ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านครับ มารู้จักกับดอกลำโพง 12 นิ้วรุ่นที่ 7 กันครับ กับดอกลำโพง 12 นิ้วในค่าย KANE รุ่น DK12L เป็นดอกลำโพง 8 โอห์มโครงเหล็กเช่นกัน สามารถรองรับกำลังขับของแอมป์อยู่ระหว่าง 250 วัตต์ถึง 500 วัตต์ มีความไวเสียงอยู่ที่ 95 เดซิเบล บวกลบอีก 2 เดซิเบล ส่วนความถี่ที่ตอบสนองบ่ปรากฏข้อมูลต้องขออภัยไว้นำหลายๆด้วยครับ มีไวคอยขนาด 2.55 นิ้ว ซึ่งถ้าเบิ่งตามสเปคที่กล่าวมาแล้วจะด้อยกว่า KANE รุ่นมรกตเวอร์ชัน2 แล้วก็ NPE ML1275 นะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 950 บาท ลดได้อีกเช่นกัน ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านเองครับ สรุปราคาเรียงตามราคาถูกไปหาราคาแพงนะครับ 1. ดอกลำโพง 12 นิ้ว PRO PLUS รุ่น WF-612 ราคา 650 บาท 2. ดอกลำโพง 12 นิ้ว KANE รุ่น KA-21 ราคา 690 บาท 3. ดอกลำโพง 12 นิ้ว NPE รุ่น ML-1230 ราคา 750 บาท 4. ดอกลำโพง 12 นิ้ว NTS รุ่น 12DB60 ราคา 750 บาท 5. ดอกลำโพง 12 นิ้ว KANE รุ่นมรกตเวอร์ชัน2 ราคา 750 บาท 6. ดอกลำโพง 12 นิ้ว NPE รุ่น ML-1275 ราคา 890 บาท และสุดท้ายครับ 7. ดอกลำโพง 12 นิ้ว KANE รุ่น DK-12L ราคา 950 บาท ส่วนดอกลำโพงในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายก็สิมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป สุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านที่จะชอบแนวเสียงแบบใดนะครับ จังใดก็ให้พี่น้องเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อแล้วกันครับ เล่นเครื่องเสียงอย่างมีความสุข มีการมีงานเข้าหลายๆครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องที่สำคัญครับ อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงไว้นำจักช่องแน่พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ